สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blade and Soul กันอีกเช่นเคย ในวันนี้เราก็จะมาทำตาม Request คนดูกันหน่อยนะครับมีคนดูหลายคนขอให้มาสอนเล่น Blade Dancer นะวันนี้จัดมาครับเราจะมาสอนเล่น Blade Dancer กันสายที่จะมาสอนในวันนี้ก็คือสายฟ้าเพราะว่า patch นี้ซีซั่นนี้สายฟ้ามาแรงมากจริงทุกคนปฏิเสธสาย3หวนคืนสู่สายฟ้า <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนเล่นตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นเลยขั้นแบบมือไม้มือใหม่ไปจนถึงขั้นสูงเลยนะครับว่ารีด damage ยังไงให้สุดสุดจริงๆสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีวิธีการเล่น Blade Dancer สายฟ้ายังไงไปเดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับทุกคนเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนั่นก็คือเรื่องของเปิดหนังสือครับนักเรียน <laughs> หยอกเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับก็คือเรื่องของพื้นฐานการเล่นสไตล์การเล่นเบื้องต้น Basic Combo มันจะเป็นสิ่งที่พวกคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ประยุกต์นะครับไม่ใช่ประยุทธ์ พอเรารู้เบื้องต้นเสร็จเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ตรามังกรอะไรจะใช้ป้ายอะไรมันก็สามารถเล่นได้ถูกปะเพราะมันเป็นเบื้องต้นไงมันเป็นพื้นฐานตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ปรับ skill เนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นของมันหมดเลยนะครับเห็นปะ default หมดเลยช่องที่1หมดแล้วก็ พวกของผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยเสื้อผ้าก็ถอดออกนะครับใส่ไว้แค่ทรงผมเพราะว่าเดี๋ยวหัวโล้นส่วนอาวุธเนี่ยก็เป็นแค่ skin ลวงตาไม่ได้บวก damage เหมือนถือดาบกระดาษอยู่ทุกคน <laughs> คือตอนเนี้ยเหมือนเป็น Blade Dance ที่เพิ่งสร้างมาใหม่เลยนะใหม่เอี่ยมอย่างแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดตาราง skill ไว้ทุกคนดูกันก่อน <laughs> นี่คือตาราง skill ของ BD สายฟ้าของเราบางคนบอกอะไรเยอะแยะมากมายยั่วเยะเต็มไปหมดเอาเป็นว่าอย่างแรกเลย อยากให้ทุกคนโฟกัส2 skill นี้ก่อนคือ skill แฟลชสายฟ้านี่ skill F แล้วก็ skill V ฟันปลิดชีพอันนี้นะครับซึ่ง2 skill นี้จะเป็น damage หลักแบบหลักจริงๆของเราเลยนะครับผมโอเคเนาะสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับทุกคนของน้องลินเบสสายฟ้าเราก็จะใช้โหมดจับดาบในการทำ damage เป็นหลัก โอเคป่ะทุกคนใช้โหมดจับดาบในการทำ damage เป็นหลัก ซึ่งวิธีการเข้าโหมดจับดาบนะครับก็จะเข้าได้ด้วยการกด skill X skill C skill Q หรือว่า skill E ก็ได้สัก skill หนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นผมกด skill X เห็นปะก็เข้าโหมดจับดาบแล้ว skill C ก็ได้เช่นกันครับเห็นปะเข้าโหมดจับดาบแล้ว skill Q กับ E ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการเข้าโหมดจับดาบเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ4 skill ด้วยกันนะครับผมเรื่องของการ combo skill พื้นฐานนะครับทุกคนครับผมก็จะแบ่งเป็น2 combo ด้วยกันหลักๆเลยก็คือ combo แรกจะเป็น combo ที่พื้นฐานที่สุด นะครับก็คือเราจะเข้าโหมดจับดาบก่อนแล้วเราก็จะใช้คลิกซ้ายปุ๊บ และ F จะขึ้นมาให้กดนะครับแผ่นสายฟ้าเราก็จะใช้ซ้ายกับ F เนี่ยสลับกัน นะครับ ประมาณนี้ซ้าย F ซ้าย F ซ้าย F นะครับผมซ้ายก็จะเป็นดาบสีฟ้าแบบนี้นะครับ ส่วน F จะเป็นดาบสีแดง ก็จำสีไว้ก็ดีเผื่อว่าเราไม่รู้ว่ามันออกท่าไหนนะครับ เวลาที่เรากดเร็วๆเนี่ย มันแยกท่าลำบากนะครับ เห็นไหมเวลาที่เรากดรัวๆเนี่ยมันจะดูไม่ออกว่าท่าไหนเป็นท่าไหนก็จำสีดาบเอาไว้แล้วกัน จังหวะในการกดซ้าย F ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสอน cancel animation ที่หลังละกัน ดูจังหวะก่อนละกันว่ามันควรจะเป็นประมาณไหนนะครับทุกคน นี่ จังหวะในการซ้าย F ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุกคน อันนี้คือซ้าย F ในแบบที่ถูก เรามาดูซ้าย F ในแบบที่ผิดกัน อันนี้คือซ้าย F ในแบบที่ไม่ถูกต้อง โซหมดด้วยนะครับ เห็นไหมว่าเมื่อกี้เนี่ยจังหวะในการกดมันจะไม่คงที่ แล้ว skill ซ้ายจะออกมากกว่า skill F อันนี้คือซ้าย F ที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า damage หลักของเรา มันจะไปอยู่ที่ skill F แฟลชสายฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะกดให้ได้ตรงจังหวะมากที่สุด และจังหวะก็ควรจะคงที่ด้วย โอเค ดูในแบบที่ถูกต้องกับแบบที่ไม่ถูกต้องไปแล้ว ทีนี้มาดูวิธีการ cancel animation ของซ้าย F กันนะครับ ผมจะกด F ค้างไปก่อน แล้วผมก็จะกดคลิกซ้าย เห็นไหมว่าพอผมกดคลิกซ้ายปุ๊บมันจะ F ให้เลยนะครับ นี่ ก็คือวิธีการ cancel animation นะครับ เมื่อเราใช้ F เนี่ย พอตัวละครมันไล่ skill F หรือว่ามันออกเป็นดาบสีแดงปุ๊บ เราก็กดคลิกซ้ายสวนไปเลยนะครับ คือฟังเสียงไปด้วยแล้วก็ดูท่าไปด้วย เมื่อเห็นดาบสีแดงปุ๊บ ให้กดซ้าย cancel ไปเลย ก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหม พอผมเริ่มเห็นดาบสีแดงปุ๊บ ผมก็จะกดคลิกซ้าย cancel ไปเลย ลองไปฝึกกันดู วิธีการฝึกก็คือเนี่ยมาตีหุ่นกระป๋องตัวนี้ก็ได้ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้จังหวะที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็จำจังหวะนั้นเอาไว้ ประมาณนี้ครับผมการคอมโบซ้าย F ต่อมานะครับ ต่อมาทุกคนเป็นคอมโบพื้นฐานคอมโบที่ 2 นั่นเอง คอมโบที่ 2 เนี่ย หลักการมันจะคล้ายๆกับซ้าย F เมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะกลายเป็น skill F แทน get ปะคือทุก skill ของโหมดจับดาบ หรือว่า skill เนี่ย Z X C V ในโหมดจับดาบนะครับเนี่ยพวกเนี้ย เมื่อเราใช้เสร็จเราจะสามารถกด F ได้ครับแล้วก็ใช้สลับกันไป C กด F ได้ Z กด F ได้ V ก็กด F ได้ นะครับแล้วเมื่อ stack ตรงนี้เห็นไหมเมื่อว่า stack เพิ่มพูนในนี้มันเต็ม 3 อัน เราจะสามารถใช้ฟันปิดชีพได้นะครับนี่ท่ากระโดดสับท่านี้แรงมากนะครับเป็น damage หลักเหมือนกัน ซึ่งวิธีการเก็บ stack เพิ่มพูนเนี่ยก็ง่ายๆมากเลยครับเพียงแค่เราใช้ skill X C หรือ V ในโหมดจับดาบมันก็จะได้เนี่ย stack มา1 stack แล้วเห็นไหม ถ้าครบ 3 ก็ปลดฟันปิดชีพ โอเคครับจังหวะในการกดคือกด F ค้างไปเลยแล้วก็กด skill นะครับดูจังหวะดีๆ จะได้จังหวะประมาณนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนพื้นฐานการ combo เต็มๆของน้องลินเบสสายฟ้าของเราเนี่ยก็คือเอา combo ที่ 2 มารวมกับ combo ที่ 1 เมื่อกี้ที่ได้สอนไปนะครับการซ้าย F แล้วก็การ skill F พูดอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวมาแสดงให้ดูกันดีกว่านี่ตัวอย่างจะประมาณนี้ครับผม นี่ครับทุกคน นี่แหละมีแค่นี้จริงๆนี่อันนี้คือพื้นฐานถ้าคุณทำได้ก็คือคุณเล่นกับทุกป้ายทุกตาได้หมดแล้วครับ นี่ครับคือศาสตร์พื้นฐานของ BD สายฟ้าหวังว่าทุกคนจะ get ถ้าไม่ get ก็ลอง slow คลิปที่ผมได้แสดงให้ดูไปนะครับคุณอาจจะ get มากขึ้นนะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราได้รู้เรื่อง <laughs> Basic Combo พื้นฐานการเล่นไปแล้วทีนี้มาดูเรื่องของตามังกรกับป้ายมังกรใน patch ปัจจุบันกันดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงให้ได้ damage ที่สูงที่สุดนะครับผมไปดูกันเลยโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องป้ายกับตากันครับเปิดช่องเก็บของขึ้นมาเลยมา แหมะเขาให้มาอันนี้คือป้ายครับทุกคนอันนี้คือป้ายตราราชสีห์บุปผาแห่งความมืด อันนี้คือตรามังกรปณิธานสวรรค์ ก็จริงๆแล้วนะครับ ป้ายเนี่ยผมเป็นไอตกยุคทุกคน <laughs> ผมเป็นไอตกยุค1 patch เพราะว่าตอนนี้มันมีป้ายใหม่เข้ามาแล้วที่ดีกว่าป้ายพันปีนะครับของ rate ใหม่ ซึ่งก็ตามงบละกันใครงบถึงก็ไปใช้อันนั้นแรงกว่าแต่ผมงบไม่ถึงก็ผมจน ครับผมเรื่องตา อันนี้บอกเลยว่าเป็น key item ของ BD สายฟ้ามาก มีแล้วชีวิต happy ขึ้นเยอะเล่นง่ายแล้วก็แรงขึ้นเยอะมากครับผม ตรามังกรปณิธานสวรรค์ใครยังไม่มีรีบไปหาเลยครับทำให้คุณเล่น BD สายฟ้าได้ happy ขึ้นเยอะ แล้วก็วิธีการหาป้ายกับตรามังกรนะครับเผื่อมือใหม่ไม่รู้หรือใครกลับมาเล่นจำไม่ได้ นี่ให้ทุกคน warp มาที่ ตรงนี้ครับสวนสันติภาพ warp มาที่หอคอยมูชิน พอลงมาเสร็จนะครับลงมาถึงหอคอยมูชินปุ๊บเราก็เดินมา จะเจอกับตัวนี้ซอนจอรีนะคะแลกเหรียญตัวเล็กๆนะครับหัวสีขาวก็กดเข้าไปเลย ในส่วนของป้ายนะครับป้ายเนี่ยก็จะไปอยู่ตรงช่องสุดท้ายนะครับช่องนี้เห็นปะ เลื่อนลงมาก็จะมีป้ายอุปาความมืดจริงๆอันนี้ใครมีงบไปแลกป้ายใหม่ก็ได้หรือใครไม่มีงบก็แลกป้ายนี้หรือป้ายจูเลียก็ได้ครับตามงบของเราเลยโอเคไหมส่วนตามังกรนะครับตามังกรอยู่ช่องนี้ ด้านซ้ายของป้ายช่องหนึ่งตรงนี้ ตามังกรเนี่ยเราจะต้องแลกตามังกรจิตมุ่งมั่นกับ เสียงพระสุธานะครับเอามาตีรวมกันก็จะได้เป็นปณิธานสวรรค์เดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ครับจิตมุ่งมั่นกับเสียงพระสุธาตีรวมกัน นี่เห็นปะตีรวมกันได้ปณิธานสวรรค์ ประมาณนี้ครับแล้วก็เหรียญในการใช้แลกเหรียญลานฝึกเทวาก็หาจากดันแมว ดันแมวอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเผื่อใครไม่รู้จริงๆนี่ครับดันแมวอยู่นี่ กดติ๊กมาที่ซอลักครับผมแล้วก็นี่เห็นไหมลานฝึกเทวาด้านบนเลยนะตรงนี้นะครับดันแมว dungeon เดี่ยวครับ warp ไปลงได้ ก็อาจจะเก็บลำบากหน่อยได้ตามมาก็คุ้มค่าบอกเลย ต่อมานะครับทุกคนเป็นเรื่องที่รายละเอียดน่าจะเยอะนิดนึง ก็คือการ combo skill คู่กับไอตามังกรปณิธานสวรรค์ใน patch ปัจจุบันของเรานะครับเกริ่นก่อนเลยว่า <laughs> ถ้าใช้งานไอตานี้เป็นแล้วก็แบบเลี้ยง buff เลี้ยง passive skill เป็น บอกเลย damage มันขี้โม้มากทุกคน damage มันขี้โม้กว่าสาย3อีกอะมันแบบแรงกว่าสาย3 2-3 ล้านเลยนะผมไป test มาแล้วอะขี้โม้จัดอะ patch เนี้ย มาทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าไอตรามังกร ปณิธานสวรรค์มันใช้งานยังไงและมันขี้โม้ยังไงมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันโอเคป่ะมันบอกว่าถ้าเราใช้ฟันปิดชีพนะครับเราจะได้ stack เพิ่มพูน1ครั้ง ก็คือ stack อันนี้เรียกว่า stack เพิ่มพูน นะครับถ้าครบ3จะใช้ฟันปิดชีพได้ เห็นป่ะเฉาะปุ๊บได้มาฟรี1อัน ไม่พอครับมันยังทำให้ตัว C อ่ะลด cooldown reset cooldown ด้วยเอาใหม่นะดูใหม่นะใช้ฟันปิดชีพปุ๊บ C reset cooldown ด้วยเห็นป่ะครับ มีอะไรเพิ่มมาอีก เมื่อฟันปิดชีพ ครั้งที่ 3 ได้ damage เพิ่มเติม 3,000% ของพลังโจมตี <laughs> สเกลขี้โม้อยู่นะ ก็คือฟันปิดชีพครั้งที่ 3 แรงขึ้น 3,000% นะครับ หมดหรือยัง ยังไม่หมดไม่พอครับ เมื่อฟันปิดชีพเสร็จแล้ว เมื่อใช้ skill ฟันปิดชีพแฟลชสายฟ้า 3 ครั้งถัดไปจะแรงขึ้น 1,500% ของพลังโจมตี โอ้ แล้วก็จะลด cooldown skill Z ลง 3 วินาทีต่อ 1 ครั้ง นะครับ เท่ากับว่า 3 ครั้งลด cooldown ครั้งละ 3 วิ ก็คือลด cooldown ตัว Z ได้ 9 วินาที นะครับ จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู โอเคนะ ฟันปิดชีพ ปุ๊บ กด Z F ปุ๊บลด cooldown F ปุ๊บลด cooldown F ปุ๊บลด cooldown ได้ 3 ครั้งได้ 9 วินะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ stat ของตามังกร เราก็ได้เห็นถึงความขี้โม้ของไอตามังกรอันนี้ไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับ skill ให้มันเข้ากับความขี้โม้ของไอตามังกรอันนี้ดีกว่า ขี้โม้ซ้อนขี้โม้เป็นขี้โม้กำลังสอง <laughs> โอเคครับ ก็ skill ที่ผมแนะนำให้ปรับก็ตามนี้เลยนะครับ จริงๆอ่ะ3ช่องเนี้ย3ช่องตรงกลางนะครับ จะปรับตามใจชอบก็ได้ ชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นเลย แต่ว่าที่ผมอยากให้ปรับเน้นย้ำจริงๆคือช่องบนกับช่องล่างนะครับ โจมตีต่อเนื่องกับสายฟ้าแลบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันขี้โกงยังไง โอเค มาดูกันที่โจมตีต่อเนื่องช่องแรกกันก่อนนะครับผม จะสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ skill X หรือ skill C เนี่ย มันจะทำให้เราได้รับพลังโจมตีเพิ่ม 8% นะครับ 5 วินาทีสูงสุด 3 ครั้ง ก็จะได้รับ 24% ถ้าเราเลี้ยง stack ไม่พลาดนะ จะได้ 24% ตลอด แล้วเนี่ยมัน combo คู่กับไอ ตามังกรที่มันแบบ reset ตัว C ให้เราเรื่อยๆครับ กด V reset C กด V reset C X ก็ cooldown เท่าไหร่ X cooldown นิดเดียว X cooldown 6 วิ <laughs> รวมๆแล้วเนี่ย ยังไงมันก็เลี้ยง stack ได้ทุกคน get ปะมันกดได้เรื่อยๆเลยอะนั่นแหละครับ คือความขี้โกงของมัน มันก็จะได้ stack 24% ตลอด แล้ว 24% ของ 2,000 เนี่ยก็ไม่ได้น้อยๆนะครับ ยิ่งใคร AP เยอะเนี่ย ก็จะยิ่งบวกเยอะ เอาง่ายๆคือยิ่งของเยอะยิ่งโกงเข้าไปอีกนะครับ ช่องต่อมานะครับคนผมก็จะเลือกเป็นสายฟ้าแลบนะครับ ก็เพราะว่าสายฟ้าแลบเนี่ย มันช่วยลด cooldown ตัว skill X skill C แล้วก็ skill V ให้เราอีกนะครับ คือแค่ไอตามังกรเนี่ยทุกคน มันก็ reset แล้วก็ลด cooldown skill C ให้เราแล้วถูกปะ ไม่พอทุกคน มันยังมี skill ช่อง skill ที่มันลด cooldown ให้แม่งอีก โอ้โห ใช้ได้รัวๆ spam skill ได้รัวๆบอกเลย 24% ของไอ skill ช่องนี้ไม่พอถูกปะ มันยังมี passive ที่บวกให้อีกครับทุกคน นี่ครับ passive เมื่อใช้ฟันปิดชีพ หรือว่าปาดสายฟ้าก็คือ skill V กับ skill C นะครับ เมื่อใช้แล้วเนี่ย มันจะเพิ่มอัตรา critical ให้ 5%แล้วก็ความเสียหาย critical ให้ 18% stack ได้ 2 ครั้ง สรุปเลยก็คือสูงสุดอัตรา cri 10%แล้วก็ cri damage อีก 36% เรื่อยๆ ตลอดการโจมตี พลังโจมตีบวกขึ้นมา 24%อัด cri เพิ่มมาอีก 10% cri damage เพิ่มมาอีก 36% โอ้ขี้โกงเกิน <laughs> แต่ก็นั่นแหละทุกคน ความยากของมันอยู่ที่เราจะเลี้ยง stack พวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราเลี้ยงได้เราจะแรงเวอร์ ถ้าเราเลี้ยงไม่ได้เราก็จะเบาตะมุตะมิ <coughs> ทุกคนครับ เราก็ได้เห็นถึงความขี้โมเวอร์วังอลังการของ skill BD สายฟ้าใน patch นี้ไปแล้วนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเล่นเราจะ combo น้องยังไง ให้ได้ damage ที่สูงที่สุดนะครับ คู่กับไอตรามังกร ปณิธานสวรรค์อันนี้ โอเค หลักการในการเล่นให้ได้ damage เยอะๆเนี่ย ก็คือเราจะต้องเลี้ยง buff เลี้ยงตัว passive เอาไว้นะครับ passive อะไรก็อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือ passive ตัวนี้ พลังโจมตี 24%ด้วยการกด C หรือกด X แล้วก็ตัว passive อันนี้ อัตราความเสียหาย critical 36%ด้วยการกด C หรือกด V เห็นไหมว่าทุกคนทุก buff เนี่ยมี C อยู่ร่วมด้วยก็คือถ้าเรากด C เราจะได้2 buff เลย ใช่ปะกด C ได้2 buff เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราก็อาจจะต้องหน่วงตัว C ไว้ใช้ให้ตรงจังหวะนิดนึง C ไวไปหรือ C ช้าไปเราอาจจะเสีย buff ใด buff หนึ่งไงพอเข้าใจไหมแต่ถ้าใช้ถูกจังหวะเราก็จะได้ buff ทั้ง2อันอยู่คู่กันไปตลอดรอดฝั่ง น้องก็จะแรงวิธีการเล่นนะครับของเรา ทุกครั้งที่เราฟันปิดชีพไปเนี่ยตัว C จะ reset cooldown ถูกป่ะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ ฟันปิดชีพไป C reset cooldown ทีนี้ไงต่อ เราจะหน่วงตัว C เอาไว้ก่อนครับ เราอย่าเพิ่งใช้ C เนาะเราจะหน่วงตัว C เอาไว้ตอนที่ตัว X เนี่ย cooldown เหลือ3วิ เอ๊ะบางคนบอกอะไรนะยังไงนะอ่ะมาดูภาพกันใหม่ นี่ V ไปละรอ X เหลือ3วิครับปุ๊บ3วิค่อยกด C นี่ครับ ประมาณนี้เลยหลักการเล่นมีแค่นี้ คือเหตุผลที่เราต้องหน่วง C เอาไว้กดตอนที่ X เหลือ3วิอะครับ เนี่ยเหตุผลที่เราต้องหน่วงเอาไว้แบบนี้ เพราะว่าตอนที่ x เหลือ3วิเนี่ยมันคือจุดร่วมเวลาของ buff จุดร่วมเวลาหรือจุด intersect ในภาษาคณิตศาสตร์ คือ2 buff นั้นน่ะจะมีเวลาที่ใช้ร่วมกันตอนที่ x เหลือ3วินะครับ ถ้าเรากด C ตอนนั้นปุ๊บ ทั้ง2 buff มันจะเด้งขึ้นพร้อมกัน แล้วมันจะไม่หายไปทั้งคู่ ผมได้ไปลองทดสอบไปแล้วครับ ถ้าใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรจำแค่หลักสูตรเอาไว้ก็พอ ประมาณนี้ครับผมหลักสูตรสำหรับวิธีการเล่นเต็มๆเนี่ยก็คือเราจะใช้เหมือน basic combo เลยครับ คือการ skill ตามด้วย F ถ้า skill หมด skill ติด cooldown ทุก skill เมื่อไหร่ก็มาใช้ซ้าย F แต่ว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ เพราะว่ามันมีตัวลด cooldown มาทำให้เรา skill ได้เรื่อยๆครับ เราไม่ต้องใส่ F บ่อย โอเค เดี๋ยวมาดูภาพกันเลย เผื่อใครไม่เห็นภาพ ผมจะเปิดด้วยการ skill F นะครับผม นี่ skill ตามด้วย F skill อะไรก็ตามตามด้วย F C 3วิอ่ะกด C ได้ X มากด X ครับ V มากด V แล้วหน่วงแค่ C ครับผม กด C ตอนที่ X เหลือ3วิ3วิอ่ะกด C โอ้ยกดลวนเลย <laughs> กดผิดจังหวะลวนเลยกู เนี่ยแหละข้อดีของมันก็คือทุกครั้งที่ skill เราทุกครั้งที่ stack อาวุธรีนะครับ skill จะ reset cooldown ด้วย ตอนที่ stack อาวุธรีเนี่ยเราก็สามารถกด skill ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องหน่วง cooldown เพราะว่ายังไงมันก็รีให้เราอยู่แล้วถูกปะถ้าฟันปิดชีพ C ก็รีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผม stack อาวุธจะรีแล้วครับเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ทุกอย่างก่อนเนาะเคลียร์หมดแล้วได้ใช้ stack กันเต็ม ป้าบฟันไปป้าบฟันได้อีกรอบ <laughs> ป้าบ Z cooldown อีกแล้ว ฟันไปชีพได้อีกรอบป้าบ X cooldown อีกแล้ว C cooldown ฟันเป็นชีพได้อีกแล้ว แล้ว stack อาวุธก็รีอีกแล้วโอ้โห เรื่องใช้ได้รัวๆเลยคุณผู้ชม เห็นป่ะ เนี่ยใช้ได้รัวๆเลยเว้ย <laughs> โอเค นี่ครับหลักการเล่นเป็นประมาณนี้ ถ้าใครยังไม่ get เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ยาวๆนะครับตอนตีหุ่นพวกคุณก็ลองลดความเร็วหรือจะลองดูปุ่มที่ผมกดทางด้านขวามือก็ได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ายาวๆเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างทุกคนหวังว่าจะเข้าใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังฝึกเล่น Blade Dance นะครับ สุดท้ายนะครับช่วยกันหน่อยถ้าใครชอบใครถูกใจฝากกดไลค์กด sub กดแชร์กันคนละทีย้ำนะครับคนละทีเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เอากด sub 2ทีนะ ใครกด sub อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือระฆังวะจะได้แจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่ที่ผมลงคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนมาพูดคุยเล่นที่ช่องคอมเมนต์กันได้นะครับใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลอนไปก่าลาไปก่อน <laughs> บ๊ายบายครับทุกคนฮู้